สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะในช่วงต้นเดือนธันวาคมไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคมหรือก่อนที่ดาวพฤหัสจะถอยกลับคืนสู่ราศีมิถุนนั้นก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ชาวกันย์นะคะคุณจะดวงดีมีโชคจะยังได้รับลาภลอยส่งท้ายปีนี้จากดาวพฤหัสอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนาะในวันที่ 6 ธันวาคมดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูเอาละค่ะข้อควรระวังในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางการขับรถในบางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องซ่อมบ้านซ่อมรถจะต้องพาคนที่บ้านนะคะพาคนแก่ไปหาหมอไปโรงพยาบาลส่วนในความหมายเดิมของดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็หมายถึงนะคะช่วงนี้ชาวกันย์จะมีคนรู้จักมีเพื่อนเดินทางมาเยี่ยมมาหาคุณถึงที่บ้านดาวพุธดาวประจำตัวนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 7 ธันวาคมส่งผลให้เจ้าชะตานะคะช่วงนี้มีเกณฑ์จะต้องเดินทาง มีเกณฑ์จะต้องไปพบปะเจอคนนั้นคนนี้บางคนก็จะมีงานสังคมมีงานเลี้ยงให้คุณจะต้องเข้าไปร่วมมากขึ้นนะคะและก็ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 7 ถึง 22 ธันวาคมดาวพุธจะไปเข้าคู่กับดาวศุกร์เป็นอสีติธาตุนั่นก็แปลว่านะคะเจ้าชะตาจังหวะนี้คุณอย่าได้ละทิ้งโอกาสที่จะมีเข้ามานะคะโดยเฉพาะนะคะโชคลาภของคุณจะได้มาจากการพบปะพูดคุยกับคนนั้นคนนี้และก็อาจทำให้คุณได้เจอกับ connection ได้เจอกับช่องทางในการสร้างชื่อเสียงและก็รายได้ค่ะส่วนชาวกันย์นะคะก็ถือว่าจังหวะนี้จะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมทำให้ผู้คนรอบตัวอยากจะ support อยากจะสนับสนุนใครที่เป็นนักขายนักการตลาดนะคะช่วงนี้นะคะก็พยายามอ้อน FC อ้อนผู้ติดตามเข้าไว้รับรองเลยค่ะว่าคุณจะมีเงินเหลือๆไปเลี้ยงฉลองปีใหม่กันนะคะและก็เมื่อผ่านกลางเดือนธันวาคมไปแล้วบรรดาดวงดาวก็จะทยอยย้ายเข้าสู่ราศีธนูค่ะเริ่มต้นจากดาวอาทิตย์ในวันที่ 16 พฤศจิกาตามมาด้วยดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายในวันที่ 22 ธันวาคมนั่นก็แปลว่าเมื่อเข้าสู่นะคะช่วงปลายเดือนนะคะตัวของชาวกันย์ก็จะเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนเป้าหมายไปอยู่กับเรื่องของที่บ้านมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือชีวิตของคุณนะคะ2สัปดาห์สุดท้ายจะเริ่มเข้าสู่โหมด slow life นะคะอาจจะไปวางแผนเดินทางพักผ่อนในช่วงปลายปีสิ้นปีนะคะบางคนก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะไปจัดแต่งซ่อมแซม ย้ายของเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบ้านนะคะเพื่อที่จะได้ดูโล่งดูสะอาดมากขึ้นบางคนนะคะก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลืองานบางอย่างให้กับครอบครัวก็ได้ แต่เนื่องเพราะว่ากลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารจะโคจรร่วมกัน และข้อควรระวังจากดาวคู่นี้ก็คือสภาวะอารมณ์ของคนในบ้านค่อนข้างจะร้อนง่ายนะคะ บางทีก็จะมีความร้อนอกร้อนใจในประเด็นเกี่ยวกับบ้านทรัพย์สินอสังหา และถ้าหากบังเอิญว่าชาวกันย์ท่านใดในช่วงนี้นะคะ หรือว่าครึ่งเดือนหลังนี้ คุณมีแผนการอยากจะซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะคะ ในช่วงก่อนปีใหม่ แม่หมอแนะนำนะคะ อยากจะให้คุณชะลอโครงการพยายามคิดทบทวนก่อนนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้ของไม่ดีของไม่ตรงปกก็ได้นะคะ ทีนี้เนาะเราก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ ถ้าหากเราพิจารณาจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรเป็นปฐุมเกณฑ์ผสมผสานกับดาวพฤหัสบดีในลาภะนั้น ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆของคุณในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าดาวทั้งสองดวงก็ต่างอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณอย่างมหาศาล แต่มันก็มีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ คือในช่วงวันที่ 6 ถึง 21 ธันวาคมนะคะ เมื่อดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีพิจิก ก็แปลว่ารายได้การเงินของคุณจะมาจากการติดต่อการเจรจาสังคมเพื่อนฝูง connection นั่นก็หมายความว่านะคะรายได้ผลประโยชน์จะมาจากการเป็นนายหน้า การค้าขายออนไลน์ การใช้ไหวพริบและก็เสน่ห์ในตัว ช่วงเวลานี้เรียกว่าปากจะพารวยวาจาจะเหนี่ยวทรัพย์ด้วยนะคะ ใครที่พูดเก่งคุยเก่งเจรจาดีนะคะ จะปิดการขายได้ไว ทำให้เงินทองจะคล่องมือเป็นพิเศษแต่ขณะเดียวกันนะคะ ชาวกันก็ถือว่าอาจจะมีรายจ่ายทางสังคมเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะต้องเลี้ยงดูปูเสือเพื่อนฝูง จะต้องมีของขวัญมัดใจลูกค้าก่อน ถึงจะได้ผลประโยชน์คืนมานะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นแน่นอนค่ะว่าเราต้องไปพิจารณาจากดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังในราศีกรกฎก็ส่งผลทำให้ชาวกันนะคะยังมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้โชคลาภหรือได้เงินก้อนที่รอคอยนะคะเช่นอาจจะได้รับเงินปันผลเงินดอกเบี้ยเงินคอมมิชชั่นนะคะ เงินค่าคดีความต่างๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะถูกเลื่อนระยะเวลานะคะบางคนก็จะต้องแก้เอกสารก่อนนะคะแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่คุณรออยู่นั้นนะคะก็จะได้รับคืนมาและก็ยังจะเป็นผลประโยชน์ก้อนใหญ่กว่าที่คุณคาดคิดด้วยนะคะเอาล่ะดาวพฤหัสที่ถอยหลังนะคะก็ยังจะให้โชคจากของเก่าด้วยค่ะหลายคนอาจจะมีลาภผลมาจากเรื่องเดิมๆเช่นลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำเพื่อนเก่าจะแนะนำงานให้หรือจะเป็นช่วงที่คุณสามารถขายที่ดินขายมรดกได้บางคนอยู่ๆจะได้เงินคืนจากลูกหนี้ที่หายไปนานบางท่านนะคะคุณกำลังจะได้โชคได้ทรัพย์จากคู่ครองจากหุ้นส่วนด้วยนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าในเดือนธันวาคมนี้ partner ของคุณอาจจะนำพาข่าวดีในเรื่องของเงินทองมาให้ หรือจะช่วยปลดล็อกปัญหาทางการเงินให้กับคุณได้ แต่มันก็มีข้อแม้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องบอกให้เขาทราบก่อนนะคะ ว่าเรามีปัญหาติดขัดอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเจาะลึกในประเด็นของการงานและความสำเร็จสำหรับดาวพุธค่ะจะย้ายเข้าไปโคจรเป็นสหัชชะตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 23 ธันวาคม ก็เป็นจังหวะที่ชาวกันนะคะ จะต้องทำงานเอาสังคม จะต้องทำงานเป็นทีม จะต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณในช่วงนี้ อาจจะต้องเน้นหนักไปที่การเจรจาการติดต่อประสานงานหรือการที่จะต้องทำงานเอกสารจะต้องเดินทางบ่อยขึ้น และสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณนะคะ มักจะต้องใช้พลังงานที่เยอะกว่าปกตินะคะ เพื่อการคิดการวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหาการพูดนะคะ คนที่ทำงานประจำก็จะมีทั้งงานด่วนงานเร่งงานแทรกงานซ้อนใครที่รู้สึกว่าทำไม่ไหวทำไม่ทันนะคะ งานมันเยอะมากๆ คุณก็อย่าลืมเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะถือว่าจังหวะนี้คนรอบตัวพร้อมที่จะช่วย support คุณ หรือใครนะคะ ที่จะต้องค้าขายจะต้องเจรจานะคะ แล้วไปเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องมีแต่เรื่องดราม่า คุณก็อย่าเพิ่งปากไวนะคะ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนตอบกลับนะคะ นิ่งคิดสักนิดนึงก่อน เพราะว่าทักษะและไหวพริบที่คุณมีอยู่ช่วงนี้ถ้าหากใช้ให้เป็น คุณก็จะได้ยอดเพิ่มขึ้นจากคนที่ดูบ้าๆบอๆแบบนี้ล่ะค่ะ ส่วนท่านที่ทำงานออนไลน์ work from home ทำงานที่บ้าน ช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าการทำงานของคุณจะปังมากขึ้น จนคุณรู้สึกได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์นะคะ แน่นอนค่ะว่าดาวศุกร์ที่โคจรเป็นปฐุมเกณฑ์นั้นจะเป็นจุดที่ช่วยเสริมเสน่ห์ในตัวของชาวกันย์ ให้ดูสวยดูหล่อดูน่าสนใจ วิธีการพูดและก็น้ำเสียงของคุณในช่วงนี้จะสะกดคนคุยได้เป็นอย่างดีนะคะคนที่ยังโสดช่วงนี้คนที่เข้ามาหาก็มักจะมาจากเพื่อนจากลูกค้าจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าการเดินทางไปในที่นั้นที่นี้จะทำให้ได้แลกคอนแทคกัน แต่ก็ถือว่ายังเป็นจังหวะของการทักทายการคุยการทำความรู้จัก และก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจริงจังนะคะและดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังอยู่นั้นก็แปลว่าคนเก่าความสัมพันธ์ที่ค้างคาหรือคนที่เคยหายไปนาน อาจจะโผล่มาทักแบบคาดไม่ถึงก็ได้ จังหวะปลายปีนี้ชาวกันย์ก็ยังมีเกณฑ์ที่รักเก่าจะรีเทิร์น หรือมักจะมีคำทักทายจากคนที่คุณไม่คิดว่าจะได้คุยกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ถือว่าดวงดาวจะช่วยส่งเสริม เกี่ยวกับการพูดคุยทำกิจกรรม หรือเดินทางด้วยกัน ดาวพฤหัสที่ถอยหลังก็อาจจะทำให้ในบางคู่นะคะ จะต้องมีการคุยซ้ำ หรือจะต้องย้อนกลับไปเคลียร์เรื่องที่เคยค้างเอาไว้หากคู่ไหนกำลังวางแผนเรื่องบ้าน การสร้างครอบครัว เรื่องการเงินค่าใช้จ่าย ปลายปีนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะนะคะ ในการที่จะทบทวนและปรับจูนความคิดให้ตรงกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพและข้อควรระวัง สำหรับใครนะคะ ที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะ เพราะทั้งจากค่าฝุ่นทั้งจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งก็อาจจะทำให้อาการภูมิแพ้ของคุณจะกำเริบอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนดาวพระเกตุในภพมรณะนั้นค่ะ ก็จะทำให้ชาวกันย์คุณมักจะมีลางสังหรณ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุค่อนข้างแม่นยำ ยังไงช่วงนี้นะคะ ขอให้ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านหรือเกิดจากการเดินทางการใช้รถใช้ถนน และถ้าหากไปไหนมาไหนแล้วคุณรู้สึกสังหรณ์ใจรู้สึกไม่ค่อยดี แม่หมอแนะนำขอให้คุณจงเชื่อในสัญชาตญาณนะคะ แล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าพลังงานดีๆจากดวงดาวเนาะจะช่วยให้ทุกคนทุกท่านเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนมากขึ้น และขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม ถ้าหากคุณชอบคลิปในแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆในคลิปต่อไป สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ในช่วงครึ่งเดือนนี้ ขอให้จงเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ ขอให้การงานดีค้าขายปังๆแบบไม่ต้องพยายาม การเงินก็ลื่นไหล มีโชคมีลาภเข้ามาแบบสวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ขอให้หัวใจของคุณได้รับในสิ่งที่คู่ควร ขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยสมหวัง เฮงเฮงปังปังกันนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ